สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำมะขามแช่อิ่มของเรานะคะเพื่อนนี่เป็นขั้นตอนที่3นะก็คือ มะขามนะคะ ที่เราดองเกลือเอาไว้เนาะต่อจากเมื่อวานเลย ดองเกลือไว้แล้ว1คืนนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ เพื่อนๆสังเกตดูสีของเขานะ หลังจากที่เราดองเกลือแล้วนะคะ สีเขาจะสวยมากๆเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะ สวยๆเลย เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาล้างน้ำนะ เอาออกจากน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ล้างน้ำหลังจากนั้นก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็เอาไปเรียงใส่ถังนะคะเพื่อที่จะเทน้ำเชื่อมเนาะใส่ วันนี้นะคะก็จะแชร์วิธีการทำน้ำเชื่อมนะคะ สำหรับที่จะเอามาเนี่ยค่ะดองมะขามแช่มะขามนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วย ตอนนี้ก็ล้างมะขามก่อนจ้า ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อน3เข่งก็ แกะเปลือกเราก็ได้แค่ถังนิดๆนะ นี่อีกถังหนึ่งค่ะ ส่วนชุดนี้นะคะ ก็เป็นมะขามที่เราตัดมาวันนี้นะคะ นี่เราลวกเสร็จแล้ว เราก็จะแช่น้ำปูนใส่เอาไว้ก่อน1คืนเหมือนเดิมนะคะทำรูปเดิมเลย ก็เอามา3เข่งเหมือนเดิม เอามาวันละ3เข่งนะคะ แช่น้ำปูนก่อน1คืน ส่วนชุดนี้ ดองเกลือแล้วเนาะ1คืนก็จะล้างแล้วก็ไปใส่น้ำเชื่อมเลย เดี๋ยวล้างมะขามก่อนค่ะเพื่อน สวยๆเลยจ้า สีสวยมาก ล้างน้ำเดียวก็พอนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราพักมะขามนะคะ ให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะนำมะขามของเรานะคะมาเรียงใส่ในถังดองนะคะ อันนี้เป็นถังที่เราจะใช้ดองน้ำตาลนั้นเพื่อนแช่อิ่มอะค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องเลี้ยงมะขามด้วยนะ เลี้ยงมะขามด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ใส่ได้เยอะๆเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่คือหลังจากที่เราล้างน้ำเกลือแล้วนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็มาเรียงใส่ถังดอง เดี๋ยวก็จะเทน้ำเชื่อมใส่นะคะเพื่อน สำหรับน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราจะเอาไปแช่มะขามเนาะทำมะขามแช่อิ่ม อัตราส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำ2ส่วนนะ น้ำตาล1ส่วน ก็เชื่อมทีหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะ ตาลทรายแดง กลัวไม่พอทำหม้อใหญ่ๆไปเลย 30 ถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทราย 15 ถ้วยตวง 2 ต่อ 1 ค่ะ ไม่ใส่สารใดๆนะ ใช้น้ำตาลทรายแท้ๆเลย 100% ค่ะเพื่อนๆ เชื่อมแบบน้ำตาล 100% เดี๋ยวน้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็น้ำเดือดก็ใช้ได้ละ น้ำเชื่อมของเรา นะคะเพื่อน หม้อใหญ่ๆ ไซส์จัมโบ้เลย เอาให้เดือดก่อนจ้า น้ำเชื่อมต้องให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ใช้ขวดน้ำนะ ใส่น้ำเปล่า กดทับไปนะคะ ให้มะขามของเรานะ จมในน้ำเชื่อมเนาะ แบบนี้นะคะ มันจะทำให้ มะขามแช่อิ่มของเรานะคะ เนื้อไม่เละเนาะที่อยู่ด้านบน ไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมา นะคะเพื่อน ทับไว้ ปิดล็อกเลยนะคะเพื่อน แช่เอาไว้ก่อน 2 วัน 2 คืนนะคะ เป็นน้ำเชื่อมชุดแรกนะคะนี้ ชุดแรกค่ะ จะดองเอาไว้ก่อน 2 วัน 2 คืน เนี่ยค่ะ สิ้นสุดกระบวนการในวันนี้นะคะสำหรับการทำมะขามเปรี้ยวยักษ์แช่อิ่มของเรา ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ